ขอต้อนรับสู่สตาร์โนเหล่าแขกผู้มีเกียรติหรือจะให้เรียกว่าพาเอลทอนดีนะ
นี่พี่ รีบๆให้แฟรี่กดบัตรคอนให้หนูไวๆหน่อยสิ มันกดไม่ทันจนบัตรมันจะหมดหมดแล้วเนี่ย
แล้วธีมของคอนเสิร์ตในปีนี้คืออะไรงั้นเหรอครับ
ธีมก็คือ ช่วงเวลาอันเจิดจรัสอะไรประมาณนี้ละมั้ง ในช่วงปีใหม่นี้ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในช่วงเวลาของตัวเองได้นะคะ
ออสเตอร์เยาคนที่สุดแต่รูปแต่จูบไม่หอมอย่างเธอกล้ายืนอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ ก็แค่หุ่นเชิดที่โดนพวกนายทุนควบคุมเท่านั้นแหละ
การแสดงจะเริ่มแล้วหรือยังนะ งั้นมาเปิดตัวอย่างงดงามกันเถอะ หยุดฉันได้เหรอ ฉันจะค่อยๆ ใช้บทเพลงที่สดใส เพื่อเอาชนะโลกทั้งใบ เพลงของฉัน ก็เป็นแค่เพลงของฉันเท่านั้น ถ้าโลกใบนี้มันบริสุทธิ์จริงๆ ก็ดีนะ
พวกเธอทุกคนคือฆาตกร เป็นพวกที่บีบบังคับให้ทุกคน ต้องก้าวไปสู่ความตาย
วันนี้พวกเราจะแสดงให้ทุกคนได้เห็น ว่าไอดอลจอมปลอมน่ะมันเป็นยังไงล่ะ
สิ่งที่พวกเราสามารถควบคุมได้ มีแค่ปัจจุบัน แต่การต่อสู้เพื่อเธอ ฉันไม่เคยลังเลเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่มีใคร จะผ่านแนวป้องกันของฉันได้
แต่ละยุคแต่ละสมัย มักจะมีดวงดาวเกิดขึ้นมา ผู้คนต่างฝากความหวังของยุคสมัยไว้กับเธอคนนั้น เธอจะต้องทำตามความคาดหวังมาคืนสู่ให้กับทุกๆคน เปิดม่านออก เพื่อให้หัวใจไม่ถูกปิดกั้นอีกต่อไป ให้เสียงของทุกคนได้ดังกึกก้อง ดังกังวาน และ ประสานให้ดังและทรงพลังที่สุดในนิวเอลิโด 4 3 2 1
สวัสดีปีใหม่ แบงบูจุดโคมถือเป็นธรรมเนียมการขึ้นปีใหม่ เมื่อวันแครอททองคำผ่านพ้นไปก็ถือเป็นการขึ้นปีใหม่
เปลี่ยนชุดเหนื่อยจัง นี่ คราวหน้ามาช่วยฉันเปลี่ยนหน่อยสิ
ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง รับปากกับฉันเอาไว้นะ ว่าเธอจะต้องยิ้มต่อไป จดจำรอยยิ้มของฉันตลอดไปเลยนะ สุขสันต์วันปีใหม่ ทั้งปีนี้ ปีหน้าและปีต่อๆไป ขอให้เป็นปีที่ดีด้วยเถิด